อ้าวรู้ไหมเกมนี้เกมอะไรครับ เกม Dead Island นะ ก็เสียงเกมแรงกว่าขออภัยนะแป๊บนึงนะ ปรับเสียงเกมก่อน <coughs> แป๊บนึงครับ โอเคนะ ก็เบาลงละ ก็ซื้อมานะเกมนี้ เล่นได้แล้วแบบนิวเกมใหม่เลยนะ <coughs> ผมจะเล่นเป็นอะไรดีครับ นี่ก็โลแกน นี่ก็เฮียอะไร พกพริกเฮียอะไรนี่ โอ้ช่างแม่ง อันนี้แซมบีรู้สองตัวนี่แหละ งั้นเล่นตัว โลแกนแล้วกันแม่งทรง ผม
Oh, man.
สุดยอด
I used to be on top of the world, brother.
<coughs> ทรงผมแม่งจ้าบดีอะ โอเคก็รอมัน loading นะ เกมนี้ก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่า มัน bug เยอะนะ กับ มี มันภาพสวยมากครับเขาว่าเกมนี้ เสียงผมเป็นแบบนี้ก็เพราะ ไม่รู้เฮียอะไรเสียงแหบนะฮะ โอเคนะ มาแล้ว เราก็ตื่นจาก เตียงนะ โอเค เยี่ยม ห้องนอนนี่ใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ลุกขึ้นมาแล้ว สเปคบาร์ทู โอเคนะ โอเค กล่องกึ่ง เก็บแม่งอะ นี่โรงแรมอะไรวะ โรงแรมไอซ์แลนด์ป่าวะ ขอชมโรงแรมก่อนนะ ต้นมะพร้าว ให้เปิดประตูไป นี่อะไรอะ
Something good in here?
โอ้โห 112 บาท นี่ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ มี 27 บาท ตรงนี้ไม่มีอะไรอีกละ งี้ 7 บาท อันนี้ล่ะ 7 บาท โอเคนี่5 บาทนะฮะ โอเคเปิดไฟฉายกดทีนะ เห็นไหมครับมันบัก เอาเป๋าตัง แม่งเป๋าตังโคตรหรูมีเงินอยู่9 บาท เย็ดเคเลยมึง <coughs> โอ้ย อีกครั้งหนึ่งอีกครับ กระแทกกระทัน ไอ้ตู้ มันมีเงินทุกที่เลยวะ โอเคนะ ในห้องนี้นะ มีซ้อนเตียนอะไรอยู่บ้างนะ โอเค ปิดได้ละ คูก เดี๋ยวนะ มันการโดมันเป็นสัจธรรมนะมันต้องทำนะเพราะงั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆครับการโดเนี่ย เฮ้ยใครมาลืมรองเท้าแตะวะ วิ่งหนีซอมบี้จนลืมอ่ะ โคตรเท่ โอเคแล้ว สวยมาก ภาพเนี่ย เยี่ยมเลยใช้ได้ ภาพเนี่ย แล้วทำไมเหมือนไม่มีคนอยู่เหมือนเกาะล้างเฮ้ยเฮียโอ้โห ใครมาเล่นสไลเดอร์แถวนี้วะเนี่ย
Something good in here?
เดี๋ยวนะ โอเคมี29 เมตรในแผ่น ในแมปแล้วนะ ไม่ได้เราต้องไปขึ้นลิฟต์นะ อะไรวะ กด F ค้างนะ ลงไปแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ นะนี่ครับคือลิฟต์ตก โน โอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ต้องช่วยแล้วเฮ้ยซอมบี้ ไม่ต้องช่วยแล้วครับ นี่มาขนาดไม่ต้องช่วยกูเลยครับ
I can see you through the camera.
โอเค คุณโอเคไหม
Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there.
กูคุณปลอดภัย
Do exactly as I say, okay?
เมื่อไหร่ กูจะได้ออกไปครับเนี่ ย
You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor.
เพราะว่า มีคนรอดอยู่บนเกาะนี้เนี่ย
I would move if I were you. Now.
โอเคลงไปเลย นะ ก่อนจะไปไหนต้องโดก่อน โดดีโดดีโด ไปไหนวะเนี่ย กูจะ โด โดโดดีโดดีโดดีโด
It's the infected!
เฮ้ย
Run! Run for the storage room!
เคซอมบี้มา วิ่งวิ่งเดี๋ยวก่อนไป ขอโดก่อน เฮีย ไม่ไหวแล้วกูไม่โดแล้วเฮ้ย เคถึงแล้ว ว้า แม่งวิ่งตาม ปิด เยี่ยมรอดแล้ว เฮ้ย เฮีย เต็มเต็มอ่ะ ตายเปล่าวะ เคเฮ้ยซอมบี้กินตับเปล่าวะเนี่ยอ๋อมีคนมาช่วยนะ ก็ใช้ได้อยู่ loading โอเคเราก็โหลดนะ โหลดก็โหลดไปถ้าไม่โหลดก็ไม่ต้องโหลด อยากนอนละ โหลดเร็วๆดีครับ จะช้าทับหอกอะไรไหม สงสัยแม่งเป็นหวัดชัวร์ เสียงแม่งเป็นแบบนี้ โหลดเสร็จยังครับ โหลดพอแล้วมั้ง เฮียจะโหลดอะไรกันนักกันนะวะ เอา
Do you know how close we came to bashing your head in?
กลับมาแล้วเกิดควย
Things came for us and
อะไรเขาสู้กันเถอะนะว่าไงน่ากลัวมากเลย
There's nothing to fucking do!
Can't just let him
ซอมบี้อยู่ข้างนอกเหรอครับ
He saved your life. You owe him your
You going out there? Are you nuts?
ไม่ได้
You're not gonna help him.
มึงก็
Hell out of the way.
อะไรไม่รู้
You at least have a weapon?
มึงต้องหาอาวุธก่อนที่จะออกไป
Find a weapon.
โอเคได้กูหาอาวุธก่อน เจอแล้ว ไม้พายนะโอเคอะไร
This is fucking crazy. On three.
วันที่
One, two, fuck it, three!
ออกมาแล้วโอ้โหกำลังสู้กันอย่างมันอะ ร้อยอู้เรียบร้อย ร้องใส่เลยอะ ได้เบยได้เบย กูมา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ฟาด ฟาด เรายืนอยู่เฉยบักอะแล้วเก็บตังค์ ดูเนี่ยโอ้ แล้ว ต่อย แป๊บนึงเก็บตังค์ก่อน ไม่เชื่อมันจะเป็นยังไงอะ ไม่เชื่อมันจะเป็นยังไงอะ โอเค มองหน้าทำไมวะ กล้องตูดใส่กล้องเลย <coughs> โอเค ไม่ต้องดูนะ มันก็จะให้เรารับ quest นะ ทำภารกิจ ต้องดู
Was touch and go with you for a while.
เอ้ย เมื่อกี้เหมือนเจออีดำ
Getting better at this.
โอเค level up
Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard. I don't know who you are,
เอามาเลย
so here's the thing.
ได้หมดอะ กด A เพื่อรับ กด D เพื่อ No
Yes.
เสียงกูนี่ทำไมเป็นแบบนี้วะ
Good. First off.
เออ กูรู้ละ เปิดออกไปได้ หาอาวุธก่อนนะครับ เก็บ มา มีอะไรเก็บแม่งให้หมด อย่าให้เหลือ ใช้โปรแกรมครับระวังกระตุกบ้างก็ขออภัยด้วยครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเท่าไหร่ ธรรมดาชิวๆอยู่นะ เลื่อนปืดเลื่อนปืด โอเคเจอละ โด
Can't hurt to look.
นี่ละแป๊บต้องซาต้องกล้าต้องโคก โอ้สดชื่น โอเคแล้วเราก็แดกโค้ก กันแล้วนะ เดี๋ยวมี part 2นะครับเกมนี้ ถีบต่อย ฟาด หวด เอวไปไหนหมดวะเนี่ย โด กระเป๋าด้วย ตายยังเอ่ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอ่ะ
Jesus Christ.
ยังไม่ตาย เก๋เปล่าอ่ะดูกระเป๋ามันดิ สัตว์แม่งอาเบะชัวอู้กำลังกินอยู่เลยกำลังกินกันอยู่เลยอ่ะ ฟาด ฟาดหวด ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ซอมบี้เก๋ๆมีซอมบี้ล็อกเหมือนกูบ้างเลยเหรอ โอเคพังละพังแล้วก็โอ้โหแม่งพังหมดเลย ไม่เอา เห็นไหมครับเกมนี้มันบั๊กนะ บั๊กแม่งโคตรเยอะครับเนี่ย ลาก่อน
Die, for Christ's sake!
เห็นว่าครับมันบักฮะบาทาลูกพัดแม่งเลยดีดะ เก็บ บาทาลูกพัด เรียบร้อย ดูอาวุธดิ เยี่ยม โอเคนะ ก็ตีมันตายหลายรายละ ไปต่อได้ แต่ว่า เพนได้เงิน10 บาทโอเคก็เก็บมานะ กูจะเอาไป ซื้อ
Somebody's having a bad day.
สัตว์อะไรเงี้ย อะไรวะ
My wife.
ห้องบ่นที่อะไรกูไม่ฟังกูจะรีบแก๊สเวลากูมีจำกัด เก็บ เก็บมานะ เดี๋ยวเวลาไหนว่างๆนะก็จะรีบไปนอนนะดึกมากแล้ว เวลาไหนว่างๆอยากแคสนะแบบ นานๆนะ ดูแบบ ติดใจอะไรวะ
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
เปิดวิทยุฟังเนี่ย บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำคนละ
I'm investigating illegal logging and clear cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
แบบไหนถุย ปึ้ง เฮ้ย เล่นคอมหรือที่ โอ้ที่
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing
อะไรกระจายวะเนี่ย แฟม แต่ไม่ใช่แฟมไอ้นี่ ละแฟม แฟมแฟม
to protect their
แม่งโคตรแรงอะ
criminal enterprise. As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go,
เก็บโอเค กลับฐานนะต่อไป นะ
so that if something were to happen to me, the truth will still be told.
มีฐานด้วยเจ๋ง
I'm leaving now to meet with an informant who I believe
ปึ๊บ
could rip the lid off of this investigation.
โอเคเราก็ขึ้นมาแล้วนะ ลงไปนะ ไปตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหเจ๋งซอมบี้ เค มึง เจ๋งเหรอเจ๋งนักใช่ไหม บาทาลูพัดบาทาลูพัดบาทาลูพัด โอเคแล้วก็บาทาลูพัดซอมบี้เรียบร้อย เฮ้ยอุ้ย ขนลุก ขนลุกเลยมึงทำกูขนลุกมึงทำกูโอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิ เข้ามาพร้อมกันดีเฮ้ย เข้ามาพร้อมกันดี อี จะรีบไปไหนครับเนี่ย แล้วอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น อยู่โอ้
What the hell's wrong with you?
มึงมาเยอะเกินแล้วมึงมาเยอะเกินแล้ว มึงมาเยอะเกิน มึงมาเยอะเกินไปแล้วครับ มึงมาเยอะเกินไปแล้ว มาโอ๊ะ เหี้ย เหี้ยไม่เจ๋งละ ไม่จงไม่ จงไม่เจ๋งละ ตี ตีตี
This weapon's all worn out.
โอเค ยังหมดแล้วล่ะนะ ไปต่อเบย ยังไม่ตายยังไม่ตายเลย เหี้ย ทำกูตกใจ เสียฟอร์มหมด แทงดัก แทงตูด ผมจะใช้มีดแทงนะผมใช้อันนั้นแทงแน่นอนครับ โอเคก็ใกล้จะจบ quest ภารกิจ
Man, this hell looks just like paradise.
นี้แล้ว นะ กระโดด กระโดด แล้วชีวิตกูทำไมเป็นงั้นครับเนี่ย อี วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเดี๋ยวซอมบี้เข้ามา ปิด
Bodies here are immune to this.
ประตู
Gotta take advantage of that.
No thanks to you.
โอเค
You did it?
เราทำเรียบร้อยแล้วนะ ใจเราอะไรกับเรา โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะ สวัสดีครับ